ขั้นตอนการเขียนใบคำร้องขอลงวิชาที่ไม่ผ่านพื้นความรู้ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับน้องๆที่เคยลงทะเบียนมาก่อนและชำระค่าเทอมแล้ว แต่อยากจะเพิ่มวิชาที่เรียน แต่ติดเงื่อนไขไม่ผ่านพื้นความรู้ ให้น้องๆไปที่เว็บไซต์ registration.bu.ac.th ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ของการลงทะเบียนแล้ว ให้น้องๆสังเกตที่ตารางกำหนดการ ซึ่งจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวันและเวลา ของการลงทะเบียนหรือการขอใบคำร้องต่างๆ ให้น้องๆตรวจสอบว่าตรงกับรอบที่น้องๆต้องการดำเนินการหรือไม่ เมื่อเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กรอก username และ password จากนั้นกดล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อเลือกวิชามาแล้ว จะเห็นว่าระบบจะแสดงคุณสมบัติว่าน้องๆไม่สามารถลงวิชานี้ได้ เนื่องจากไม่ผ่านพื้นความรู้ ซึ่งการจะลงทะเบียนวิชาที่ยังไม่ผ่านพื้นความรู้ได้นั้น น้องๆจะต้องทำการยื่นใบคำร้อง ขอลงทะเบียนวิชาที่ยังไม่ผ่านพื้นความรู้ก่อนค่ะ โดยให้น้องๆ เลือกเมนูขอคำร้องลงเรียนวิชาที่ยังไม่ผ่านพื้นความรู้ จากนั้นให้อ่านรายละเอียดข้อตกลงในการใช้งานระบบ เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้กดยอมรับข้อตกลง และกดปุ่ม next ตัวระบบจะพาน้องๆเข้าสู่หน้า ยื่นใบคำร้องขอลงทะเบียนวิชาที่ยังไม่ผ่านพื้นความรู้ค่ะ ในหน้านี้ให้น้องๆกดที่ปุ่มเพิ่มวิชา จากนั้นเลือกวิชาที่ต้องการจะลงทะเบียนเรียนแต่ไม่ผ่านพื้นความรู้ และกดเลือก และวิชาที่น้องๆเลือกก็ถูกเพิ่มมาในใบคำร้องเรียบร้อยแล้ว เมื่อเลือกรายวิชาที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้กด next และกดบันทึกได้เลยค่ะ หลังจากกดบันทึกแล้ว ระบบจะให้น้องๆระบุเหตุผลในการขอยื่นใบคำร้องนี้ค่ะ เมื่อระบุเหตุผลเสร็จแล้ว ให้กด next จากนั้นให้กรอกเบอร์มือถือที่ติดต่อได้ กดปุ่ม finish และกดยืนยันได้เลยค่ะ ระบบจะทำการส่งคำร้องให้กับทางมหาวิทยาลัย เมื่อคำร้องได้รับการอนุมัติแล้ว ให้น้องๆนำวิชานั้นกลับไปลงทะเบียนใหม่ โดยสามารถดูขั้นตอนการลงทะเบียนได้ที่คลิป ขั้นตอนการลงทะเบียนเพิ่มรายวิชาได้เลยค่ะ เพราะว่าการยื่นคำร้องเป็นเพียงแค่การแจ้งความประสงค์ในการลงทะเบียนในวิชานั้น ไม่ใช่การลงทะเบียนเรียนค่ะ เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ถูกต้องและครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้วค่ะ